ช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้ชวนมากินอะไรแซ่บๆจี๊ดจ๊าดอร่อยนัวกันครับกับเมนูยำใหญ่กะปิเจครับอาหารอีสานเนี่ยเขาจะชอบใส่น้ำปลาร้าเพื่อความนัวใช่ไหมแต่ช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้เราจะใช้กะปิเจแทนครับ
โอ้โหอร่อยมาก แสงออกปาก
เริ่มต้นเรามาหั่นผักเตรียมกันก่อนครับหั่นแครอทฝอยแตงกวาหั่นแฉลบขึ้นฉ่ายมะเขือเทศราชินีหลังจากนั้นเรามาเตรียมน้ำยำกันครับกะปิเจของยี่ห้อน้ำใจตัวนี้เลยครับเพื่อเพิ่มความนัวและมันมีโปรไบโอติกด้วยนะใช้น้ำมะนาวสดซีอิ๊วขาวพริกสดแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวเล็กน้อยครับเพื่อตัดรสชาติคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ยำใหญ่เนี่ยปกติเขาจะมีหมูสับนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นเต้าหู้แข็งครับเอามายีให้แหลกแล้วก็นำไปลวกในน้ำเดือดเล็กน้อยครับทั้งวุ้นเส้นทั้งฟองเต้าหู้เห็ดชนิดอื่นๆที่เพื่อนๆมีนะครับใช้ได้หมดเลยแล้วก็มาเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันครับแล้วก็ใส่ผักที่เราหั่นเตรียมไว้ทั้งหมดแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับจัดลงจานได้เลยนี่คือเมนูเทศกาลกินเจที่แซ่บนัวสะใจมากๆครับทุกคนทั้งอร่อยเบาท้องดีต่อใจดีต่อสุขภาพมากๆนะครับและผมจะปิดท้ายด้วยการโรยถั่วอบครับเพื่อเพิ่มโปรตีนและความอร่อยให้กับจานนี้อยากจะให้ลองไปทำดูนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนการันตีครับ
หืมดีอ่ะ เมนูนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะ